วันนี้อบห่านนะคะ อบห่าน อกใหญ่เลาะออก เอาแต่ตรงขาตรงปีกมาอบนะคะ นี่ อบนิ่มแล้วแฟนยายจะเอากระดูกออกให้หมดเนาะ เวลากินเขาไม่ชอบใช้มือนะ ตอนนี้เอาออกแล้วยายจะทำไอ้มันฝรั่งยัดใส่ให้เขากินนะ กินกับไอ้เนี้ย ทำไส้ก่อน อันนี้คือหอมใหญ่นะคะ ยายเคยทำให้ดูบ่อยๆ มาใส่กับขนมปังแล้วก็จะยัดใส่มันฝรั่งบดนะคะ โอ้ยไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไร FC 2-3 วันแล้วเพื่อนๆนะคลิปที่ถ่ายไว้ก็จะหมดแล้ว <coughs> วันนี้หวัดไม่เริ่มดีขึ้นแล้วหวัดแต่ไอโอ้ยวันนี้เจ็บตรงท้องอ่ะ ปกติยายไอไม่เคยเจ็บ วันนี้โอ้โหไอมาเจ็บตรงอกอ่ะนะเดี๋ยวทีนี้ให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยปั้นมันฝรั่งบดอ่ะเดี๋ยวนะคะ มันฝรั่งบดจะห่ออันนี้ก็น้ำเปล่าตั้งไฟใส่เกลือลงไป ให้น้ำเดือดก่อนค่อยต้มนะคะ ถ้าน้ำไม่เดือดมันจะแตกนะ ในระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็มาปั้นตัวนี้ อยากเข้าสวนก็อยากอากาศดีๆดูก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายๆจะไปนั่งเล่นในสวนเพื่อนๆ มันไม่ค่อยหนาวแล้ว มันไม่หนาวแล้ว10 กว่าองศา 17-18 องศากำลังดีเลย ไปนั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ สูดอากาศบริสุทธิ์ในสวน ตอนกลางวัน ไปดูดอกไม้กำลังบานสวยสวยเพื่อนๆ ดอกดารารัตน์เหลืองอารามเลย เหลืองอารามทั้งสวนเลย <laughs> แต่เจ้าของไม่สบาย ประมาณ 15 และ 20 นาทีนะคะเพื่อนๆต้มไปมันเดือดเดือดนะคะ น้ำไม่เดือดมันจะแตก ถ้าน้ำเดือดอย่างนี้มันไม่แตกนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปเอาไปจัดเสิร์ฟ ยายเลยจะไปหาอะไรในสวน อยากกินส้มตำเผ็ดๆนี่นะคะ เสร็จแล้ว นี่กินกับสลัดถั่วนะคะ ปกติเขาจะกินกับพวกไอ้กะหล่ำสีม่วงนะปีนี้ไม่มีนะกินเท่าที่มีนะคะไปจัดเสิร์ฟ